สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอัปเดตพืชผักหน้าร้านอีกแล้วนะคะ ผักหวานเราแตกยอดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ตั้งแต่วันที่เราตัดแต่งนะคะ นี่ แตกยอดแล้ว แตกยอดอ่อนๆแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาโตแล้วก็เก็บกินได้เนาะ แตกยอดแล้ว นี่ อันนี้คือโคนของเขา โป่งแล้วค่ะเพื่อนๆข้างล่าง ก็จะรดน้ำสะดวกเนาะ <laughs> เราถอนต้นเล็กๆออกไปแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นโตๆค่ะ ต้นเล็กๆออกไปแล้ว แล้วเราก็ได้ยอดแล้ว อันนี้ก็ใบบัวบกของเรา งามอยู่ เลื้อยลงมาในกระถางนี้อีก ส่วนนี้ กุ้ยช่ายของเราที่เรา ดึงใบแก่ๆทิ้งเนาะ เขา โอ๊ยออกดอกด้วย ออกดอกซะแล้ว เราอยากตัดเข้าไปกินก่อนนะ เขาแก่แล้วเนี่ยออกดอกแล้ว ตรงนี้ก็ขานะคะเพื่อนๆ ขาก็มีดอกด้วยนะ <laughs> ยังจะอุตส่าห์ออกดอกอีกนะ ออกดอกด้วย อันนี้เพิ่งออกดอกใหม่ๆ ยังเล็กๆอยู่ นี่ก็ดอก โอ้ยลมแรง โอ้ลม อ๋อรถวิ่ง เอ้าหนอน อุ้ยหนอนอันเนี้ยโดนแล้วเจ็บนะเนี่ย เนี่ยโดนแล้วเจ็บเจ็บแสบๆร้อนๆเลยนะ หนอนมีพิษค่ะเพื่อนๆแบบนี้หนอนมีพิษ แต่ตัวเขาสวย สวยแต่มีพิษ ตรงนี้ผักแว่นแก้วนะคะเพื่อนๆ นี่ มีใบอ่อนๆโผล่ขึ้นมา เนี่ยอันนี้ผักชีล้อม ผักชีล้อม นี่ผักชีล้อม อันนี้อัญชัน <laughs> อัญชันออกดอก น้องอัญชัน ใบอ่อนๆ น่ากิน ตรงนี้ก็นางไหมสวยๆ ใบเบ้อเร่อ อันนี้คือนางไหมเนาะ อ้าว พริกของเรา อันนี้พริกยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆ สุกหมดแล้ว สุกทั้งต้นเลย ดู เต็มต้นเลย ไม่มีคนเก็บให้น่ะ สุกเป็นดอกไม้เลย จริงดอกไม้เราก็มีนะ ดอกไม้จะดอกไม้ มีทั้งพืชผัก มีทั้งดอกไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่ดอกมิ้นท์ค่ะเพื่อนๆ น้องแก่แล้วนะ ออกดอกแล้วดู กำลังจะบาน ออกดอกเต็มเลย พอเราไม่ได้ตัดแต่งเขาก็แก่เนาะ ออกดอก <laughs> ออกดอกแล้ว มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ เราเอาหลักมาปักแล้วเราก็มัดเขา ไม่ให้เขาล้ม <laughs> ไม่งั้นเขาล้มอ่ะ ต้นเขาจะแข็ง แข็งกว่าสะระแหน่นะคะ แต่เขาออกดอกแล้ว แต่กระถางนี้เรา ตัดทิ้งแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ดูสิกำลังแตกสวยเลย เยอะเลย แตกใหม่เต็มเลย เดี๋ยวพอเขารัดใหม่ๆน่ะ ก็จะสวย เพราะเขายังอ่อนเนาะ แต่เดี๋ยวพอแก่ๆขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนกระถางนี่แหละ เป็นต้นขึ้นมาเลย แต่จริงๆถ้าเกิดเราตัดเขาทิ้งไปเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะ ดู แขนงเล็กๆข้างล่างอ่ะเต็มเลยเหมือนกับกระถางนี่แหละ อีกไม่นานหรอกสวย อันนี้ก็ขิงน้อย น้อยของเรา รกเชียว เราก็แอบจิงจูฉ่ายไว้ตรงนี้กระถางหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี่ อันนี้ผักหวานบ้าน เห็นไหม แตกยอด อันนี้เราปลูกไว้ในกระถาง แต่ตรงนู้นปลูกใส่ตะกร้า นนบัวดินนะคะเพื่อนๆ กำลังบานสวยเชียว นั่นการจองเป็นแถวเลย นี่ก็พาชมพืชผักหน้าร้านนะคะ หลากหลายค่ะ ทั้งดอกไม้ทั้งพืชผัก พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงสุกเต็มต้น นี่ เห็นไหม ชบาก็มีนะ มีชายา ชายากำลังแตกยอดใหม่ค่ะเพื่อนๆ พอเด็ดไปกินแล้วก็แตกใหม่นะคะ แตกใหม่ก็เด็ดไปกินใหม่ ยอดอ่อนๆ เต็มเลย ชายาของเรา อันนี้ตัดแต่งแบบโล้นเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังแตกใหม่อยู่ แต่เนี้ย กำลังน่ากินอ่อนๆ พาไปดูดอกไม้ซะหน่อย สวยหรือเปล่าวันนี้ เห็นไหมชายา นี่ไง บานอยู่ บานหลายดอกอยู่นะคะ ฟ้าประทานพรค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้บานไม่เยอะนะคะ มีทั้งสามสีแหละค่ะ สีชมพู สีขาวแล้วก็สีม่วง แต่วันนี้บานน้อยหน่อยนึงค่ะ แต่ผักชายาของเรา อ่อนๆอ้วนๆเลย ส่วนกระถางเนี้ยก็เตรียมเอาไว้ให้ยายนะคะ แต่ยังไม่ได้ส่งสักที กระถางนี้ด้วยนะคะนี่ อันนี้ด้วยค่ะ สองกระถางนี้เตรียมไว้ให้ยายค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ